บางขันบางขัน
อาแฮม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 
ไอ้แฮมมาเดี๋ยว
อาแฮมไอ้เหี้ยเปรียกอยู่ไหน
เดี๋ยวพี่ กำลังเข้าครับพี่น่าจะกำลังเข้า
บางขันบางขัน
หืม ทำไมไม่เอาเข้าให้มันเรียบร้อยอ๋อแต่จำได้ว่าสภาคุยแล้วนี่ใช่ไหม
ชุดสีเขียวเด้อ
ใช่ครับ
อันนี้อาจจะต้องโดนตัดแต้มนะครับคุณ DMH
เฮ้ยโทษครับพี่
อ๋อเฮ้ยแค่ตัดแต้มไม่ได้ทำอะไรต่อยเลยเหรอไอสัตว์ปรับหน่อยไหมมึงอ่ะ
เฮ้ย ไม่พี่เมาส์มันหลุดพี่
อ๋อโอเค
พี่ตั้มแล้วมีคลิปเขาชนเรานะพี่ตั้มมีคลิป
นี่ต้องโดนอันนี้อาจจะต้องโดนตัดแต้มนะครับ ผม
แป๊บนะครับพี่อ้วน
โอเค
อะไรนะชนอะไร
ก็มันบัมชนออกเองไล่เปียมก็รีบเข้ามามันไม่ได้ตั้งใจออกเลย
คือเนี่ยมันผิดที่อะไรรู้ไหมที่สภาแล้วก็เราเว้ย เพราะว่ากูเป็นคนเอาเข้าแล้วทีเนี้ยสภาเป็นคนพูด
อะไรนะ
พี่อ้วนครับ
ว่าไง
แต่ว่านี่ผมพูดผมเข้าใจแล้วว่าผมผิดแต่ว่าผมแค่จะบอกในมุมผมให้ฟังก็คือ
ต้องเซ็ตของปะ
สภาบอกว่าแบบให้ผมไปเล่นเพราะมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
ของเหลือเยอะจังเลย
มันเป็นเรื่องชื่อที่ไปอยู่อีกสล็อตแล้วมันจอกแจ๊กอะ ก็เลยปล่อยมาเล่น
ใช่แต่ประเด็นอ่ะเปียกก็ต้องลงรถนี่สภาแจ้งชัดเจนแล้วใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าชนขอบวงอ่ะแล้วมันต้องลงรถดิ ถูกไหม
อ๋อแล้วมันไม่ได้ลงเหรอครับใช่ไหม
โอ้โหในคลิปแม่งชัดเจนแม่งออกนอกวงไปแต่แม่งขับเข้ามาเล่นต่อมึงว่าไงอ่ะ
โอเคครับงั้น รู้เรื่องครับ
<laughs>
<laughs> โอเคครับพี่
ในคลิปมันชัดเจนนะสิ นั่นแหละคือประเด็นล่ะ แล้วคือคนใน
เดี๋ยวได้ยินไหมครับ
รถมัน
เออทีหลังก็ไม่ต้องเล่น27อ่ะพี่ตั้มเสียเวลา
อืม
โอเคนะ
รู้เรื่องครับพี่
โอเคนะ
ทีหลังเขามาขอเล่นก็ไม่ต้องเล่นนะ27อ่ะไอ้เหี้ยเลยเธอจัดเลย
เอาเปียกมาเข้าให้เรียบร้อยเอาเปียกมาเข้าให้เรียบร้อย
ได้ครับ
จริงนะ ขยะไอ้เหี้ยไอ้โง่
ไม่เรื่องนี้กูไม่ฟังก่อนใจเย็นใจเย็นรู้อยู่แต่ว่าอันเนี้ยมัน
ขอ ไม่
ไอ้เปียกก็บอกแล้วทำไมเปียกออกแล้วทำไมมันไม่ลงรถอ่ะ คือเมื่อกี้คือก่อนหน้านี้เปียกมันรู้เปียกมันอยู่กับพี่
อยู่
แล้ว คือเขาอ่ะช่วยเราแท้ๆสภาให้แบบไม่ต้องวุ่นวายเรื่องสล็อตแต่ว่าตัวมันเองอ่ะออกวงแล้วให้มันไม่ลงรถอ่ะงั้นอ่ะ มันรู้เปียกอ่ะ
ก็งั้นที่หลังก็ไม่ต้องเล่นแล้วพี่ 25 25ก็คือ25ไปเลยจบ
ไอ้เหี้ย เออเข้าใจอยู่แต่ว่าพูดให้
อืม
ก็
ฟังเฉยๆว่ากลับกันอะมุม
เอาสล็อตพิเศษออกไปเลยถ้างั้นอ่ะมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไร
งั้นมันก็หลังจากนี้มึงอย่าพานไปมั่วดิมึงคุยกับกูอยู่นะ มึงคิดถึงมุมตอนที่เราเอาคนนั้นคนนี้บ้างไม่
มันก็ไม่มีใครรู้ไงพี่ว่าเอาสล็อตพิเศษอ่ะใช่ว่า
ไม่มีใครมาบอกไงว่าถ้ามาบอกกันตั้งแต่ใน
มันโดนชนวงอ่ะเออ
จะได้บอกเตือนไอ้เหี้ยไม่มีใครพูดเลยเลย
ไม่พวกมึงอะไม่รู้พวกมึงอะไม่รู้แต่เปียกรู้พอเปียกเป็นคนเล่นพอเปียกมีเปียกเป็นคนเดียวที่เป็นพอเปียกไม่ได้อยู่ในสล็อตพอสภาช่วยที่ทำให้มันเล่นง่ายเข้าใจปะ มึง get ตรงนี้ไหมว่าพวกมึงอะไม่รู้ว่าไม่แปลกแต่เปียกอะรู้แต่ว่ามันอะไม่ทำ นั่นแหละแล้วเรื่องสล็อตพิเศษเล่นหรือไม่เล่นอะมึงไม่ได้หรอกกูมีคนนั้นคนนี้มึงจะมาพูดว่าให้คนนั้นคนนี้หรือว่าเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้มึงต้องคิดตอนที่แบบกูไปขอเขาหรืออะไรด้วยเหมือนกัน ถ้ามึงจะตัดเรื่อง25หรืออะไรไม่ได้ คือกูอยากให้มองว่า อันเนี้ย มันอะรู้แต่มันไม่ทำหรือมันมึนอะไรก็ไม่รู้อะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร52มีให้เห็น52มีให้เห็น
เออ
ไม่เป็นไรแต่ว่า
คิดเยอะตัดไว้
รอบหน้าขอ25 25ได้ป่ะมัน26 27สองไฟเอ้ยสอง story แล้วอะ
เออรอบหน้ากูก็ไม่อะไรกันแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรรำคาญเลยเหี้ย
อันนี้มันเรื่องเล็กน้อยจัดเลยแต่ถ้ามันมีปัญหาก็ไม่ต้องเอามาสำหรับพิเศษอ่ะ
มันไหมอ่ะต้องเอามันมาเข้าสล็อตไอเปียก ไปเซ็ตของไปจะได้ยาวๆไปเซ็ตของอะไรติ่ม
เบื่อว่ะ
พี่ดิมอยู่ไหนไปล่างปะ
โทษ เบื่ออะไรจินเป็นไร
โรงพยาบาลอ่ะ
โรงพยาบาลมีรถปะ
เต็งมีมาตัดแต้มดิ
ไม่มี
ครับ
สกอร์เดียวคิดเดียวก็เล่นให้มันชนะดิ แต่ก่อนต่ออะไร เดี๋ยวนี้ไม่ชอบเป็นรองแล้วหรือ มันมายังอ่ะ
ตั้มเดี๋ยวอันนี้พี่จะให้สภาตัดแต้มแล้วก็ประกาศเลยนะ
ครับพี่ ได้ครับได้ครับ
โอเคแล้วเปียกมายังไอ
กำลังครับกำลัง
เปียกมันต้องให้ชื่อเขียวมาด้วยนะว่าหรือคนไหนก็ได้มันต้องโอน
ได้ครับได้
leader ให้คนอื่นอ่ะ
ได้ครับได้ ไม่เป็นมันพลาดแหละ บุ๊ก บอกเปียกเอาชื่อเขียวมาสักคนหนึ่งได้ปะ
ได้
ใครก็ได้เออบอกมันเอาชื่อเขียวมาให้ด้วย สกอร์เดียวอย่าหวั่นรอบที่แล้วมันยังให้สกอร์รอเลย ผิดก็ต้องยอมรับผิดไอ้เหี้ยผิดจะไปหาข้ออ้างอื่นมันไม่ถูก เข้าใจปะไอ้เหี้ยมันผิดจริงๆคือสภาเขาช่วยเราแล้ว เพื่อที่จะให้ไอ้เปียกก็ไม่ต้องเสียเวลาด้วยตอนนั้นมันเป็นแบบ ชั่วโมงเร่งด่วนอะแบบว่ามันเป็นเวลาที่แบบเขาช่วยแล้วอะเออไปก็ต้องเล่นแบบให้เข้าใจอะ แล้วจะไปพูดเรื่องสล็อตพิเศษหรืออะไรอ่ะมันไม่เกี่ยวเว้ยผมเข้าใจนะว่ามันอารมณ์เสียกูก็อารมณ์เสียแต่ว่ามันทำอะไรได้อ่ะคือมันต้องคิดหลายๆมุมอ่ะผมเป็นหัวแก๊งอ่ะคือ มันจะมาพูดว่าแบบอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอกมันเกี่ยวอะไรกันมันไม่ใช่ไอ้เหี้ยกลับกันถ้ามันรู้ตัวมันออกวงแล้วมันหยุดมันก็จบแต่คือผมก็ไม่ได้อยากใครด่าใครไง เออแต่ว่ามัน ผมไม่อยากให้ใครมาพานผมเหมือนกันในเรื่องพวกเนี้ยแค่นั้นเอง ก็เราคนเราพลาดเองก็แค่นั้นทำเหี้ยอะไรได้ร้องอะไรได้ถูกปะล่ะ คินมันพูดไม่ได้แล้วกูจะรู้ไหมล่ะครับน้องก็มันเอาไปแล้วมันกดใช้ไปแล้วมันกิฟได้ไหนอะมันใช้ไม่ได้แล้วครับ เออเลยบอกช่างมันเถอะ มาพิมพ์มาพูดอะไรมันยาวอ่อนผมไม่ได้อะไรเลยผมก็ต้องอธิบายให้น้องในแก๊งมันเข้าใจ
พี่ติมผมตอมอเข้าใหม่นะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะด้วยเอาจริงๆอะ
โอเค ไม่ไหนว่าไม่ เออ
แล้วทำอะไรได้อะ เนี่ยเดี๋ยวกูจะยกตัวอย่างคนโง่ๆให้ฟังนะนี่ ปู story อย่างเดือดแต่เล่น27หลายรอบแล้วอ่ะปู story เดือดว่า story นี่ไม่ได้เดือดเลย แบบ basic มาก แล้วก็อย่างอันเนี้ย น้องในแก๊งมันก็เหนื่อยแล้วเล่นไม่เหนื่อยมึงก็ไปเล่นอย่างอื่นไอ้เหี้ยอ่ะกูพูดถูกไหมมึงอย่าแบบรู้แทนอะ
ว่าบอสอยู่ไหม
เล่น25ก็จบแล้วไม่มีปัญหาแล้วมาเล่น27 ทำไมไม่เรียบร้อยอ่ะอันนี้ผมจะพูดให้ฟังนะครับแก๊งกูเนี่ย
พาวรถหน่อยอยู่ไหนอะบอส โอเคโอเค
ด้วยตัวผมเองหรือว่าด้วยที่
เบลล่างนะซื้อของนะ
บทบาทของ Diamond Head หรืออะไรเงี้ยกลับกันอะ ถ้าเป็นลุงแม็กที่ทำผิดอะทุกคนจะกล้าด่าปะ หรือว่ามันเป็นแบบโอกาสที่มันให้ผมได้เล่นกับคนอื่นหรืออะไรเงี้ยมันทุกวันนี้FiveM หรืออะไร มันช่วยไปด้วยกันหรืออะไรหลายๆอย่างครับคือผมไม่ได้คนเล่นปกติเข้าใจปะ คือเราผมเป็นสตรีมเมอร์แก๊งเราไม่ใช่แบบบางทีหลายๆอย่างอะแก๊งผมอะกลับกันนะถ้า Diamond Head ไม่มีชื่อเสียงอะคนเก่งๆจะมาอยากอยู่กับผมปะ ผมต้องดันไปพร้อมกันทั้งเรื่องฝีมือ แล้วก็เรื่องแสงเรื่องอะไรถูกปะ มันไม่ใช่
เฮ้ย
ที่จะแบบว่าให้ผมเล่นแบบ
ขอโทษดีว่าขึ้นแล้ว
เอาชนะเปี้ยงเปี้ยง100%และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ27สล็อตที่เข้ามาคืออะไรพี่เปาอย่างเงี้ย
ไปไหนวะไปไหนวะ
จะไปอะไรแกเยอะไม่ใช่ว่าพูดอย่างเงี้ยแล้วเล่นไม่เป็นนะหรืออะไรคือ
ไปไหนไปไหนใครรู้ว่าไปไหนจะได้ขับไปรอ
เข้าใจปะ แบบเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยมึงจะมาพูดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ตามจริงอะผมจะเอาไอบอลกับไอเปียกมาไอเปียกก็อยากให้มันมาเล่นด้วยเพราะว่า มันคือ มันก็อยากให้มันมาเล่นกับเราอ่ะแค่นั้นเองแต่อีกสล็อตนึงก็เป็นไอบอล แค่นั้นเองครับมันได้หลายมุมมองคือมึงต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย ตามนั้นแหละครับตามนั้นแหละ ไม่ใช่มาให้คนดูมาพูดปัญญาอ่อนเอาแต่เรื่องชนะความเป็นจริงทุกวันนี้มึงดูอยู่หรืออะไรมันก็ถูกปะล่ะ อ่ะ นี่เอาพูดฟังอยากรู้ทำไมสภาไม่ทำได้ให้เรียบร้อยถ้ามันเอาเขาไม่ได้มีปัญหาเมื่อกี้ไปย้อนดูต้น stream ด้วยระยะเวลาที่มันช้าถ้าเกิดสภาทำให้แบบปกติต้องไปเรียกคนในแก๊งมันมาหรืออะไรมันมาต้องเอาเข้าออกเวลาแม่งกระชั้นชิดแล้ว ทันปะก็ไม่รู้เขาช่วยเราด้วยซ้ำแต่ว่าไอ้เปียกกับมันมึนที่แบบโดนขับออกวงแล้วมันไม่ลงรถมันก็เลยโดนแจ้งถูกไหม แค่นั้นเลย โง่ เลิกพิมพ์อะไรโง่ๆเดี๋ยวขอร้อง ไอ้เหี้ยกูอายคนอื่นเขาที่แบบ คนดูอยู่ตั้งเยอะมีคนโง่โผล่มาไม่กี่ตัวเอาจริงๆอะ พิมพ์เหี้ยแต่อะไรควายๆออกมากูโคตรเขาไม่เข้าใจเลย อะไรของแม่งก็ไม่รู้ปัญญาอ่อน ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยว่าด้วยชื่อแก๊งหรือด้วยจุดที่ยืนหรืออะไรหลายๆอย่างอะมันไม่สามารถ ดำเนินไปด้วยแค่แบบผมหรืออะไรบางทีมัน เนาะ
ไม่
แค่นั้นแหละ อย่าทำตัวแบบ ควายเลย ไอเปียกยังไม่มาอีกเหรอ มันอยู่ไหนแล้วอะไอ้บุ๊กตามให้หน่อยได้ไหมบุ๊ก
บอกว่ามันเข้าห้องน้ำมันนี่อยู่
โอเค
ห้องน้ำ
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
โดนตัดแต้มหนึ่งอะ
ไม่ไปไหนค่ายเอไปไหน
ไม่รู้มันนัดไหนอะ
ค่ายทหารหรือว่าสนามบินล่าง
สนามบินค่ายทหารมั้ง
ตั้มเปียกเข้ามายัง
มันกำลังมาครับพี่
มันเข้ามาแล้วหรือว่ายังไง
มันช้า ไม่รู้มันเหมือนกันครับ
งั้นเอาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะไม่ทันซะเดี๋ยวสภาจะเพิ่มชื่อแก๊ง
ครับ
Not Change เข้าไปในนั้น
อ๋อโอเคครับ
เพราะตอนนี้สล็อตไอเปียกอะอยู่ใน Not Change
ได้ครับพี่
<coughs> แต่เดี๋ยว แต่ถ้า Not Change แม่งเสือกเข้าไปดูไฟอ่ะมันจะเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะประเด็นอ่ะ
มันไม่น่ามีหรอกครับไม่น่ามีครับพี่
งั้นเอางี้ได้ไหมมึงถ้าไอเปียกมาแล้วให้เปียกส่งเบอร์คนหนึ่งมาให้กูหน่อยของใน
มาเป็นสกิลวะ
Not Change
ครับ
ไอคนที่มันคุยได้แล้วมันจะสามารถไปบอกคนในแก๊งมันได้อะ
เดี๋ยวให้เปียบอกไหมครับ
จะให้เปียกบอกก็ได้ว่าห้าม Not Change เข้าไปดูไฟเด็ดขาดทุกกรณี
เดี๋ยวให้เปียบอกก็ได้ครับ ได้ได้ ได้ครับได้ครับ
ถ้า Not Change เข้าพี่จะต้องปรับมึงโมฆะด้วยนะพี่พูดตรงนี้เลย
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
เพราะมันจะมีผลนะ
โอเค
ถือว่าเราคุยกันแล้วนะ
รู้เรื่อง รู้เรื่องได้ครับพี่
โอเค
โอเคครับ
งั้นมึงไปเล่นเลยเดี๋ยวพี่แจ้งสภาให้
โอเคครับ ขอบคุณครับ งูเสียมันไม่เสียหรอกครับมีกูเนี่ยคนในแก๊งมันไม่ได้รู้อะไรด้วยนี่มีกูที่รู้อยู่คนเดียวเนี่ย มีกูแล้วก็น้องอ่ะที่รู้เรื่องสกอร์แค่นั้นแหละมันไม่เสียอะไรหรอกครับอย่าไปเรื่อย <coughs> ใครเอารถบ้าง เจอที่เดิมนะตอดใช่ปะ ตอดอยู่ปะ ตอดอยู่ไหนตอนนั้นไม่เข้า
เปียไปสภา
พี่ตั้มเอาผาดอยู่ไหนพี่
เอาผาดโอเคเจอเนี่ยพาวอะไรเราไอเปียกไม่ต้องมันมาแล้ว บอกมันเล่นเลยเดี๋ยวรอมันเข้าเรียกเข้าวอร์ดเดี๋ยวพี่คุยกับมัน
ก็ให้พี่เปียกเป็นคนนั่งก็ได้นะคนอื่นขับให้ เวลาข้าคนขับลงพี่เปียกก็ลงตาม
เดี๋ยวรอมันเข้าวอร์อย่าไปคิดเยอะรอบที่เราไม่ได้โดนตัดเลย
มันไม่ใช่รถกบมันคือรถใครวะคันนั้นน่ะแข็งแข็งอ่ะ
ออดี้หรือเปล่าใครเอาออดี้ไหม ออดี้ดำอ่ะ
ก็มาขับรถนี่เนี่ย
โอ้
พี่เบิกเลย
ไอ้
ไหนวะไอ้ตั้มออดี้
ไอ้โกบคันไอ้กบไม่ใช่เหรอนี่ไง
รถคันไหน
ขับเมื่อกี้ไงไม่ใช่รถกบ
ไม่มึงเขา ออดี้กูมีใครได้ใช้ป่ะล่ะรอบที่แล้วอ่ะ
เอาที่จอดตรงหน้าค่ายทหารป่ะล่ะ
ไม่รู้กูไม่รู้อ่ะมึงไม่รู้จักออดี้เหรอมันใช่ออดี้ป่ะล่ะ
ดูดิคันไหนด้วยดิ ไหนมึงอยู่ไหนมึงจะได้ขับไปหา
รถดำป่ะล่ะ ยางเหลืองอ่ะไอ้
ใช่
แม็กเหลือง
ไปติมดีกว่าพี่ติม ผมมี200
ไอ้เหี้ยเบลมันช้าจังวะแล้วที่เหลืออีก5คนไปไหนอะตามหน่อย
R8 อ่ะ
ไม่ใช่คันนี้
มึงก็ขับได้ไอ้คุย
ไปโฟกไปกูดิรออะไรอ่ะ
ไม่กูต้องไปคันนี้ไม่มีคนขับ
คุยเสี่ยวอยู่
มึงขับให้กูปะล่ะ
คันนี้
เออมึงก็ขับไปดิ
ไอ้ ไอ้โฟกแต่คันที่กูขับเมื่อลีที่แล้วมันโคตรแข็งเลยนะมันโดนชนไม่เข้าเลยอ่ะ
ทำดิ
แม่งชนแบบไอ้พวกแบบไอ้รถสี่อ่ะปิวเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ตีกี่โมงกี่ยามเนี่ยพี่
อุ้ยคิดลั่นแล้วเหรอ
ยังไป
ค่อยเปิดในไฟก็ได้
ปิดผมลองเถอะ
ค่ายทหารนะเปิดวง16
ทำไมต้องไปสนามบินค่ายทหาร
เล่นตรงไหนพี่นำมีค่ายทหารใช่ไหม
ก็มันปรับว่าเราแพ้ไงเราก็เลยต้องเราก็โดนมันเลือกไงใช่ปะล่ะ
พี่คิมมายัง
เราแพ้เราต้องเลือกดิ
ใช่ป่ะมันนับจากอะไรวะกูก็ไม่รู้
เสียเปรียบแม่งทุกอย่างเลยว่ะเสียแม่งทุกอย่างเลย โดนตัดแต้มยังโดนไอ้นี่โดนเลือกที่
ติดตามเราเลย
เดี๋ยวกูถามให้แป๊บนึง
อะไรโดนเลือกที่อีกเหรอไอ้เหี้ยโดนตัดแต้มแล้ว
มันก็ต้องที่
มึงตามเพื่อนเดี๋ยวกูเรียกให้เออกูรู้แล้ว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 เดี๋ยวกูเรียกให้ พี่อ้วนครับ
ตรงเปล่าไปตรงเลยเปล่า
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่อ้วนไอผมโดนปรับแพ้ไฟครับผมเรียกสถานที่ไม่ได้เหรอครับพี่หรือว่ามันยังไงครับ
โดนปรับแพ้ไฟเลือกสถานที่ได้ไหม
มันกลายเป็นว่าเขาเลือก
มึงโดนโมคะมึงโดนโมคะตั้มมึงไม่ได้โดนปรับแพ้มึงโดนโมคะ
โดนโมคะงั้นก็ต้องเล่นที่เดิมหรือเปล่าครับพี่เพราะว่าถ้ามัน
โดนโมคะ
ถ้าอิงจากถ้าโมคะนะพี่
ถ้าโมคะควรจะเล่นที่เดิมถูกต้อง
งั้นพี่ลองคุยให้หน่อยได้ไหมครับในผมไม่รู้
บอกให้เดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยวน่าจะเล่นที่เดิมคุยกับพี่ว่าละ ตอนนี้ตามเพื่อนให้เรียบร้อยก่อนไอ้เปียกมายังอ่ะ
ไหนสรุปสนามบินล่างถูกป่ะพี่
รอแป๊บกำลังถามพี่อยู่ไอ้กำลังตามพี่อยู่ ไอ้เปียกมึงฟังกูนะ มึง บอกคนในแก๊งว่าห้ามมาอยู่ในวงหรือว่าอย่ามายุ่งกันในวงนะเพราะตอนในเพิ่มวงเขาจะเพิ่มวงชื่อแก๊งมึงไปโอเคปะมึงบอกแก๊งมึงอย่ามายุ่งนะ
รู้เรื่อง
ชัวร์นะ เดี๋ยวโดนอีกนะบอกนะ
รู้เรื่อง
โอเคตามนั้น จบ ขาดใครสองคนตามเพื่อนหน่อย